ไทยชอบไหมรถสายพันธุ์ใหม่ ทางเลือกใหม่นอกเหนือจาก D-Segment Sedan กระแสข่าวรถยนต์ D-Segment ในฝั่งยุโรป เริ่มส่งซิกมาให้ได้ยินหนาหูแล้วว่า อาจมีความเปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูปบางอย่างให้ได้ยิน คือ Volkswagen อาจตัดสินใจยุติการผลิต Passat Sedan และ Arteon รถซีดานคูเป้ในยุโรปและอเมริกา เนื่องจากยอดขายรถประเภทนี้หดตัวลง ล่าสุด Ford ก็ยืนยันว่าจะปิดตำนาน Mondeo รถ D-Segment ที่คนไทยเคยสัมผัสในยุค 90 เตรียมปิดตำนานในปี 2022 นี้แน่ๆ แล้วก็จะเตรียมรถที่มาแทนที่ Mondeo ซึ่งแว่ว่าเป็นรถแนว crossover แทน เพียงแต่ว่าจะใช้เจ้า Ford Evos คันที่โชว์ในจีนตอนนี้หรือไม่ อ่ะ ตอบให้ตรงนี้ไม่อ้อมค้อมเลยว่าทางฝั่งบริษัทแม่ยืนยันแล้วว่า Ford Evos เป็นรถยนต์รูปแบบใหม่สำหรับตลาดเมืองจีนเท่านั้น ไม่มีแผนจะส่งรถคันนี้เข้าสู่ตลาดยุโรปและสหรัฐอเมริกา แต่อย่างไรก็ดีเมื่อดูจากภาพแอบถ่ายตัวตายตัวแทนของ Ford Mondeo ที่เมืองนอกเมืองนาแล้ว มันน่าจะสร้างขึ้นบนพื้นฐานเดียวกับ Evos ที่จีนนั่นแหละ แต่น่าจะมีดีไซน์ใบหน้าที่ต่างกัน และมีดีไซน์บั้นท้ายที่น่าจะออกแนวกึ่งๆรถแวกอนมากกว่านี้ด้วยซ้ำ Ford Evos เป็นรถยนต์รูปแบบใหม่ที่ออกมาให้มี DNA ของรถสปอร์ต Mustang โดยฝ่ายการตลาด Ford บอกเองเลยว่า สัดส่วนตัวรถจะเหมือนกับ Ford Mustang Mach-E ที่เป็นรถไฟฟ้าคันเก่งของบริษัทด้วย จุดเด่นของ Ford Evos ก็คือ การเป็นรถลูกผสมระหว่างรถสปอร์ตในตำนาน บวกเข้ากับ SUV รถซีดาน และรถทรงคูเป้เข้าไว้ด้วยกัน ถือว่าแปลกตาดีสำหรับรถ Ford ยุคใหม่ Ford Evos มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถน้อยมากๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือ Plug-in Hybrid หรือ Hybrid หรือน้ำมันอย่างเดียว แต่รู้ว่าดีไซน์ของมันแปลกตา แตกตา น่าดึงดูดใจไม่น้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบไฟหน้า LED ที่มี detail พร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ออกแบบมือจับประตูภายนอกแบบซ่อนรูป สัดส่วนตัวรถกลับดูสวยลงตัวกว่า Mustang Mach-E และยังดีไซน์ไฟท้ายให้ออกมาดูกลมกลืนไม่เยอะเกินไปและไม่น้อยเกินไป ภายในห้องโดยสารมาในเกรดเดียวกับ D-Segment ทั่วไปที่โดนจริตคนจีนและคนไทยด้วยกัน ก็คือมันมีวัสดุบุนุ่มไว้หลายจุด แต่มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ก็คือ การควบรวมหน้าจอสีผู้ขับขี่ และหน้าจอสัมผัสตรงกลาง พร้อมทั้งเพิ่มความยาวหน้าจอกินเข้าเนื้อที่เขตห้องโดยสารตอนหน้า กะว่าให้เป็นหน้าจอสัมผัสของหน้าจอฝั่งผู้โดยสารไปด้วย ซีรีส์รวมหน้าจอนี้ก็มีความยาว 1 เมตร ถือว่าเก๋ไก๋มากๆอ้อความละเอียดหน้าจอแบบ 4K กันเลยครับ จุดขายอีกจุดก็คือซอฟต์แวร์ภายในห้องโดยสารเป็นแบบ Ford Sync Plus 2.0 ผนวกกับไปตู AI ที่รองรับฟังก์ชันผู้ช่วยส่วนตัวของคุณแบบอัจฉริยะ พูดตรงๆเลยว่า ตอนนี้มองรถคันแรกก็ดูแปลกตา แต่มองไปนานๆกลับรู้สึกว่า Ford ดีไซน์รถ D-Segment ยุคใหม่ที่แตกต่างจากซีดานได้ดีมากเหมือนกันก็คือ ไม่ละทิ้ง DNA รถสปอร์ตมัสแตงที่เป็นจุดขายของแบรนด์ แต่ก็ไม่ละทิ้งความอเนกประสงค์ทันสมัย มีความหรูหรานิดๆในแบบที่คนเอเชียชอบ ซึ่งรถคันนี้น่าเสียดายที่ไม่ได้ขายที่ไหนในโลกหล้าเลยครับ นอกจากจีน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ